โอ้ยนะพุ่นก็เปิดตะโดดดู
อ๋อเปิดดนตรีแล้วเนาะ เขาเขามาฟังดนตรีเหรอเขามวนเนาะ
มึงก็ฟ้อนเสือแล้วบ่
เอาฟันมาได้ค่ากินด้วย <laughs> เห็ดยูคาเลยครับพี่น้องเห็ดยูคา เห็ดยูคาเด้อพี่น้องเด้อ เขาบ่เห็นเห็ดไหมไง ให้เขาเห็นเห็ดก่อนเออเห็ดยูคา
เขาว่าน้ำมึงอยู่บ่
เป่าแล้วเนาะ ยามทานลงไปเขาโอ้ เป็นตาแซ่บเนาะพ่อใหญ่เขาว่า
เขาเอิ้นพ่อใหญ่บ่
เพิ่นพ่อ ว่าซื้อ YouTube ผมซื้อพ่อสมชายเด้อ นะครับเห็ดยูคาครับเห็ดขมครับ
ทำเยอะเลยพี่
ฮะ
พี่สมชาย
บ่ เพิ่นพ่อ ก็สิตะกี้เป็นสมชายซื้อดอกแววมาที่ เล็กไม่น้อยนะสมชายสมชายมันดอกบ่คือนะก็เลยเอาไปพ่อไปทางหน้าซื้อ ซื้อช่องนะ
อีเจ๊ไล่ กูจะฆ่าอีไล่มัน
<laughs>
อัน ถีบเอามาสะอันนะกู
ใคร
มาสะเกาะสะอันนะ
อ๋อมันซาของ
อืม
มันซาหากินเนาะ
แล้วมันก็ขึ้นมานอน
อืม นอนทั้งเตียงเนี่ย
เออ
<laughs>
นอนออกมาเมื่อนั้นผมเห็นอีเจ๊
อืม
นอนออกมา เมื่อคืนนี้ไม่ได้ออกมา
อืม มันคือนอนทั้งเตียง
เออไปนอนก้านมะพร้าว
<laughs>
โอ้นะโห
อืม
นี่อะไรมันวันนะลุงฮะมันวันหลายแท้
บ่เขาจะเห็นมันบิน มันลงเขาจะเห็นมันบินลง
โอ้ย
YouTube
อืม
หลายเป็นไดอยู่ของยายนั่นลองแกง ตาแกง
เอาก่อนตัว
อืม เขาไม่ออกดิมได้จากถุง
หกเจ็ดถุง
อืม
ทำยางมันแพงกว่ามันสิบถุงได้
อันถุงละร้อยโลบ่
แล้วแต่ญาติได้
อืม
เบิ่งบ่ทำ แมงวันตอมมัน คิดไว้
เลิกก็นั่นน่ะสปิดไว้ เอาออกนะ <laughs> นี่ ฮะกินน่ะ อะไรเรามานอนเฮียนบ่แม่
โอ้โห
ฮะ
โหจักมัน
นั่นจะสวนยางนะบ่
จะมานอนใส่
อยากจะพี่นอนใส่ชีวิตไปชีวิตมันเตะ
เออ
อืมไงแล้ว
ก็มานอนก็นอนเฮือนมันก็มานอน
อืม อืม
ถ้ามันมันมันมานอนนะ
อืม ตอนเฮียนเฮียนก็เฮ็ดแล้ว
คนแบบนั้น
อืม
นอนใส่ล่ะนอนป่านอนดงคน
นอนใส่กันนั่นได้หรอกเรา บ่เอาอยู่เลยเมียเมีย
มักเอาแล้วเด้เม
ฮะ เอาเมียทั้งใดอีก
เอาเมเม
อ๋อ ร้านข้าวทอด เรื่องของเขา
เอาเมเม
อืมเรื่องของเขา
หลายในบ้านเฮาเอาเมเม
อืมกะยะ
แม่แต่เพื่อจะกินแล้ว
อืมเรื่องของมันผมไม่สนใจหรอก ผมว่าผมว่าของบ่ดีอยู่แล้วเนาะแม่
อืม
มันก็เรื่องที่เขาคิดมัน
ดีเขาว่าว่าดีก็เรื่องของเขา
อืม
เนี่ยสิเอ็ด
อืมเขาว่าดีเรื่องเขา ผมไม่สนใจหรอก เขาว่าดีเอาไปรอดว่าผมว่าบ่ดีผมบ่ยุ่งเกี่ยวแต่ก็บ่
หาเงิน หาแล้วก็มาซื้อกินคือเก่า
อืม
หาไปยัง
อืม
นอนอยู่ไม่ดีบอก
มันอยู่ดีกว่าคือผมเนาะ
อืม เนี่ยบังคับโดดไม่เข้ามากิน
อืม อันนี้ ไปซื้อมากินกินแล้วก็มาหาเงินมาซื้อก็มันว่า เรื่องบ่ผมนี่สบาย
ทำไม่ได้กินกับลูกไม่ได้
อืม มันติดแล้วยายแม่
อืม
ผมว่ามันติดแล้ว เลิกบ่ได้แล้ว
คนโอนตัวโอนกับ พ่อพี่เลอนี่แหละ
อืม ผมหูจักหมดละผู้ใดเฮ็ดหยัง ผู้ใดหยังแต่ว่าผมบ่ยุ่งนะ
มีแต่ผู้งามๆคนโทเอ็ด
อืม อืม <laughs> มีแต่หุ่นเพียวลมแม่นบ่ <laughs> เรื่องของเขาเนาะ
ว่าไม่ฟังเลย
อ้าวฝนตกมา
เราก็ยำมันแล้วย่ำฝน
พุ่นน่ะ รถผมนะ แต่ว่าบ่มีหยังเปียกมีแต่ธรรมดา ผมมาจอดผมมีก่อน ผมไปก่อน เล่นอยู่เลยมันต้องโดนมันเปียกเนี่ย เล่นน้อยๆสบายตัวเล่นอยู่โดนมันเปียก มะยงชิด มะยงชิดมันสิหวาน อันมาปางมันสิสม นี่มะยงชิดปะนี่ เดี๋ยวมีพี่น้องเห็ดโยคะเด้อนี่เห็ดขมโยคะ เราบกขมแล้ว <laughs> พี่น้อง พี่น้องอยู่ต่างประเทศ ปิ้งปลาพ่อใหญ่ปิ้งปลาปิ้งปลาเด้อพี่น้องเด้อปิ้งปลา แซ่บๆน้องปลาเด้อ
ลุงนานกินแล้วโกไปคอยเด้อ
จะไม่ไปใส่
โกไปหันละ เอาไปกินโกไป
โอเค ยิ้มมาเด้อครับเด้อพี่น้อง
มึงอิ่มมึงก็เศร้าตัวขนม มึงอยู่น้ำมึงบ่ได้หรอก มึงเทินขึ้นมันสิอยู่บ่ ฟ้าซี่ต่ำๆนั่น
ไอ้ฟาซี่
พูน
อ๋อ ผมไปเห็นฟาซี่ สวัสดีครับคลิปนี้แค่นี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องพ่อสมชายคุณศรีครับกับสมชายคุณศรีสองนะครับสวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ว่าอยู่ถูกเนี่ย